รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี
คุณผู้ชมค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะทั้งหมดนี่คือรายการ
เจอกันทีไรพวกเราต้องมีประเด็นให้เคลียร์ตลอดเลยนะคะวันนี้เมียไม้เลียนะคะ ก็มีปัญหาคาใจในชีวิตคู่หลาย ๆ คนเนี่ยก็ต้องมีการแชร์กันใช่ไหมคะพอมาอยู่ด้วยกันก็จะมีความขัดแย้ง แล้วก็มีข้อตกลงกัน ส่วนใหญ่พี่ๆมีอะไรที่แบบว่า
ก็แชร์แต่ปัญหานะ
เป็นกฎเลย
มันเคยมีตอนที่แต่งงานแล้วมาอยู่ด้วยกันใหม่ ๆ แต่พอมันอยู่ด้วยกันแล้วมันก็เหมือนมันจูนกันได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่วุ้นมีนะแต่วุ้นมีปัญหากับเขา
เรื่อง
จริงๆวุ้นชอบให้นอนพร้อมกันเนอะเพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าอ้าวไม่งั้นฉันก็ไม่ต้องแต่งงานก็ได้สิฉันต้องนอนคนเดียวหรอ
จริงเหรอ
คือเขาชอบนอนดึกกว่าวุ้นแบบอาจจะแบบดูทีวีดึกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่วุ้นแบบง่วงไงแต่ว่าก็อยากให้สามีนอน
มานอนด้วยกัน
ก็เป็นกฎว่าต้องมานอนด้วยกันพร้อมกัน
ของพี่ไม่ต้องนอนพร้อมกันพี่ต้องนอนก่อน
เออพี่
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะกรน
อ๋อ
เธอต้องให้ฉันหลับก่อนนะห้ามนอนเด็ดขาด
เอ๋หรอไม่ได้แบบหูขนาดนี้ขนาดเนี้ยนะ แต่ว่าอาจจะมีแบบห้ามใส่สั้นมาก ใส่สั้นต้อง
ห้ามเหรอ
ต้องมีกางเกงอยู่ข้างใน อย่าโชว์นม
พระเอกคะอันนั้นเนี่ยมันบอกลูกสาวแล้วค่ะ
แล้วก็ห้ามเอาแว่นเสียบตรงหน้าอก
อันนี้เหมือนกัน
จริงเหรอ
อันนี้เหมือนกัน อันนี้เหมือนกัน
จริงเขาจะบอกโป๊จากโชว์เหรอ
ที่พูดมาเนี่ยอยู่ที่นี่หมดเลย นอนก็ต้องนอนพร้อมกัน
เหรอ
สั้นก็ห้ามใส่
แต่เห็นใส่สั้นด้วยนะ
ตบเลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ใส่ตรงไหนฮะ
เอางี้ว่ะสามีแต่ละท่านเนี่ยขี้หึงกันอยู่ในเลเวลไหน ถ้าสมมติให้1 ถึง 10อ่ะเท่าหนูก่อนเลยนะ0
ไม่หึงเลย
เลยอ่ะ
จริงไม่เคยหึงหนึ่งเหรอ
ไม่เคยหึงหนูอยากให้เขาหึงมากหนูทำทุกวิถีทางเขาก็ไม่หึงหนู
ฉันจะชนะตรงนี้แหละ
ทำไม
คะ
ของฉันติดลบ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี
โอ้ของเอกก็ไม่มีติดลบเหมือนกันพี่ปาบอกว่าก็เอกทำตัวดีแล้วพี่ไม่จำเป็นต้องหึง
เอาวุ้นเอาวุ้น
เหรอไม่หนูไม่เคยทำตัวให้เขาหึง
ไม่เอาเนี่ยตั้งแต่1 ถึง 10เนี่ยให้เลเวลเท่าไหร่
พี่คิดมันเยอะสัก7
ไม่เป็นไรอย่าเกรงใจเอาโควต้าของเจ้ไปก็ได้
ทางนั้นละจ้า
ทางนู้นล่ะคะ
สามีขี้หึงไหมคะ
ขี้หึงไหม
มีถึงเลเวล20ไหม
พี่ตั๊กเนี่ยนะ ที่เรารู้ๆกันอยู่สามีเนี่ยหึงมากๆเลยใช่ไหมมาอัดรายการแล้วพี่นุ้ยโทรหาตลอดเวลาไม่รู้โปรโมชั่นโทรศัพท์เนี่ยเกินหรือเปล่าก็ไม่รู้โทรอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้กี่รอบ
พี่
คนรักดิค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นุ้ย
สวัสดีค่ะ
โอ้ย เมียพี่เนี่ยสวยมาก perfect มากขนาดพี่ต้องหึงเลยเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งตอบ
ฮะ
จะบอกไว้ก่อนว่า ตัวเนี้ยระวังให้ดี
น่าระวังทุกตัวแหละมา ผมบอกก่อนเลยนะครับภรรยาผมเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกแต่อยู่ด้วยแล้วโลกสวยที่สุดครับ
เอาอีกเอาอีก แต่งงานมากี่ปีแล้วพี่นุ้ย
ตั้งแต่ปี 45 ครับประมาณ 13-14 ปีแล้วครับ
พี่นุ้ยคะ
ครับ
พี่นุ้ยเคยนับไหมคะว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่โทรหาพี่ตั๊กกี่รอบ
ไม่ได้นับเลยเพราะว่า5 นาทีโทร5 นาทีโทรอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่ทำงานเหรอคะพี่
เอาช่วงนี้ว่างครับโทรอยากจะถามเขาว่าเขาเหนื่อยไหม
ให้กำลังใจ
เป็นยังไงบ้างสนุกไหมเครียดไหม
ในระหว่างวันเนี่ยเหรอ
ในระหว่างนี้แหละครับอยากจะดูแลกันไปแบบจนแก่จนเฒ่าเราเคยมีอยู่ช่วงหนึ่ง
นี่จะอยู่จนแก่เลยเหรอ
ทำไมเขาถามอย่างนี้
แม้ว่าแต่พี่โทรเช็คกันแล้วตัวเองอะสามีโทรหาหนิงวันละกี่รอบหรือว่าหนิงโทรหาสามีวันละกี่รอบ
คนนี้เขาก็โทรหาหนิงถี่เหมือนกันแล้วก็จะมีปัญหากันนิดหน่อยว่าเหมือนเขาโทรหาหนิงแต่หนิงมันไม่ยอมโทรหาเขา
ฉันเนี่ยรู้สึกประหลาด
ทำไมอะ
ฉันต้องกลับไปถามสามีฉันบอกว่าเฮ้ยแกต้องโทรหาฉันบ้างนะเว้ยบรรดาเมียจ๋าผัวก็โทรซ้ำฉันรู้สึกว่าฉันเป็นตัวประหลาดเพราะว่าสามีไม่โทรเลยแล้วเราก็ไม่โทรเราไม่ชอบโทรศัพท์ไม่ชอบที่จะโทรหากันมีวันนี้ที่เพิ่งโทรโอ้โหดีใจมากเลย
ทำไมวันนี้ถึงโทรมา
ขอซื้อจักรยานคันหนึ่ง
ขอเมียก่อน
มีนัยยะ
เองโทรมา
แล้ววุ้นน่ะวุ้นน่ะ
ล่ะคะ
ก็โทรบางทีก็ทุกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เบาหรอกคู่
ไม่แต่ไม่ทุก5 นาทีเหมือนพี่อ่ะ
ทุกชั่วโมงก็เยอะนะ
ไม่ก็จริงๆอาจจะไม่ทุกวันแล้วแต่ถ้าวันที่เขาว่างหรือวันที่เราว่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ทำงานกันหนักๆ
อย่างเงี้ยดีแล้วโทรคุยกันถาม
ถ้างั้นต่อไปนี้ขออนุญาตได้ไหม
ทำไมครับ
เอาก๊อปปี้เนี้ยไปถามสามีทุกวันได้ไหม
ว่า
บอบบี้แกจะอยู่ฉันจนแต่เท่าป่ะ พี่รักฉันนะป่ะ
แล้วผมบอกเลยนะถ้าอยู่ด้วยกันนี่นะขอให้ผมตายก่อนเขา
ทำไมอ่ะ
ถ้าเขาตายก่อนผมทนดูเขาตายไม่
หวานนะ พี่นุ้ย
โอ้ยสมพร
เอาอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งตีกันพักแป๊บหนึ่งเพราะวันนี้นะจะเป็นคิวพี่นุ้ยที่พวกโดนพวกเรา
รอมานานแล้วใช่ไหม
มันดูทุกวันเลย ดูว่าเอ๊ะใครมาจะโดนอะไรวะ
วันนี้เราจะล้วงแคะลึกแบบสามีภรรยาคู่นี้เลยนะว่าเขามีปัญหาอะไรกันบ้างเพราะผ่านเรื่องราวโชคโชนกันมาเยอะมากพักสักครู่ค่ะ
ครับ
เรียบร้อยดูแบบ
อ่ะ
มากเลย เนี่ย
พอไปนั่งตรงนั้นจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
เพราะผมดูทุกวันเช็คตลอดว่าคุณจะเป็นยังไงบ้างคุณอย่ามาฟอร์มทำนิ่งเฉย อย่า
วันนี้ไม่เป็นตัวเองมากเลย
แต่พี่นุ้ยเป็นสามีที่ครบเครื่องมากครบเครื่องขี้งอนขี้น้อยใจ
ขี้หึง
ขี้หึงมีมันเรื่องอะไรนักหนา
ก็ตอนมีเรื่องก็ไม่รู้เขายังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องสักทีทะเลาะกันก็ไม่เคยรู้ว่าเรื่องอะไรคืองอนก็งอนไว้ก่อนเลยเป็นคนขี้งอนขี้น้อยใจอะไรที่เราไม่ชอบเนี่ยเขาก็จะทำให้เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวโป๊ะ ชอบเล่น
ดูหน้า
แขกรับเชิญใครมาหรือ ผู้ชายคนไหนมาชอบไปกระลิ่มกระเหลี่ยอะไรเมื่อคืนยังคุยกันเลยเห็นถ่ายรูปลงไอจีคู่กับผู้พันเบิร์ด
เห็นบอกว่าอันนี้ไม่พอใจอย่างแรง
โอ้โหตักป้อนช้อนถึงปาก มีผัวไม่เคยทำให้ขนาดนี้ มานอนนึกอ๋อมันเป็นการแสดงเขาอยากจะทำให้รายการมีสีสัน
ถ้าเขานิ่งอ่ะก็มันก็ไม่สนุกนะเราก็จะไม่จ้างเมียคุณเลยนะ
พี่นุ้ยแต่พี่นุ้ยอะคบกับพี่ตั๊กอะ
ทำไม
ดูน่าสงสาร
ไม่ต้องมาทำหน้าแบ๊วพูดปกติ
ขี้งอนแม้กระทั่งแบบเมีย คือกุมมืออยู่
อย่างเงี้ยแล้วสมมติว่า
บทเมียจะคันยุงมากัดแล้วก็ปล่อยมือมาเกาคุณยังงอนได้เลยอ่ะ
คือนอนกันอยู่เนี่ยนอนก็นอนจับมือกันนะนอนจับมือกันแล้วยุงมันมากัดขาพี่พี่ก็
แล้วไงอ่ะ
จะเกาไงหนูทนนานอยู่มากเลยนะบอกว่าแต่เรารู้สันดานผัวไงถ้าปล่อยมือนะมันมีงอนแน่ๆอะไรเงี้ยไม่ไหวแล้วเว้ยเอามือมาเกา
แล้วเป็นไง
งอน
หนูว่า
หาว่าแบบไม่อยากจับมือ
หนักจริงๆหนักจนแบบว่าผมเคยทุบอกชกตัวเลยนะปุ๊บปักปุ๊บปักหัวนี่โขกฝาตึ้งตั้งคือบอกตรงว่าเรียกร้องความสนใจแรกๆห้าม ครั้งสองครั้งสามห้ามอย่ามาห้ามไม่ต้อง ครั้งที่สองปาเอาอีกทำอีกไม่เอาปล่อยมือ ปึ้งหยุดอันนี้หยุดทำ
เห็นบอกว่า
ครั้งที่สามทำปุ้งปังปุ้งปังปังไอ้นี่นิ่งมอง
เริ่มเจ็บ
เอาแล้วนะเฮ้ยโขกแล้วนะเว้ย เฮ้ยต่อยแล้วเฮ้ยมาสิมา หลังๆทีนี้ไม่ทำ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าพี่ตั๊กนะก่อนจะออกจากบ้านได้เนี่ยพี่นุ้ยต้องเป็นคนแต่งตัวให้หัวจรดเท้า
ผัวแกไม่ได้ทำอย่างนั้น
ไม่ทำ
ก็คืออยากจะให้เขาแบบว่าแต่งออกไปจากบ้านแล้วให้สวยอะไรอย่างเงี้ย
กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าเลือกให้หมดทุกอย่าง
มีวัน
มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่พี่นุ้ยไม่ชอบพี่ให้พี่ตั๊กทำเลย
คือ
เล่นไอจีอะไรอย่างนี้นะแล้วก็
เล่นไลน์
ไม่ชอบเลย
ถ้าเป็นไลน์เนี่ยคือแบบว่ามันเป็นความลับอ่ะ มันเป็นความลับคือไม่อยากให้มีใครก็แล้วแต่
มาร่วมรู้เรื่องชีวิตเราใช่ไหม
ไม่ใช่พูดถึงไลน์ไงไม่พูดถึงไลน์ก็คือความลับไม่อยากให้เขามีความลับกับเราเราก็ไม่มีความลับกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
กลัวเราเล่นกับคนอื่น
พี่แต่เรื่องอย่างเงี้ยมันส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องที่ผู้หญิงจะต้องหึงผู้ชายมากกว่าแล้วทำไมมันกลับกลายเป็นพี่
ถ้าสมมติว่าเมียทำแบบนี้กับพี่นุ้ยบ้างพี่นุ้ยจะรู้สึก
จะรู้สึกดีไหม
บางคนบอกว่าเขาเคยถามบอกว่าถ้าจะกลับกันเนี่ยไปทำกับพี่นุ้ยบ้างอึดอัดไหมผมไม่อึดอัดผมชอบ
ให้ทำใช่ไหม
จะได้รู้ว่าเขารักเราดูแลเรา
นี่แต่เขาบอกว่าผู้ชายขี้หึงอ่ะแสดงว่าเคยเจ้าชู้มาก่อนพี่นุ้ยเคยเจ้าชู้ไหม
โอ้โหผมนี่ผ่านมาเยอะอะไรมาเยอะแยะ ผู้หญิงนี่เดินสวนดิ โอ้โห
อะไร
รถเฉียวเกือบจะเกี่ยวขึ้นรถเลย
ช่าง
วงการกลางคืนแต่เรานี่ไม่สนใจ เราไม่สนใจเราจริงๆเรายุ่งก็ได้แต่เราไม่เคยยุ่ง
อ๋อ อืม อืม
ใช่ไหมทำไมมองหน้าเหมือนไม่เชื่ออะไรเลย
ไม่ใช่
สายตาเหมือนไม่เชื่อเชื่อซะเลยว่าผมนี่ไม่ใช่คนเจ้าชู้เลย
ค่ะ
พี่ตั๊กเคยเล่าว่าเคยใช้วิธีการสื่อสารโดยการเขียนโน้ตแปะไว้ที่หน้ากระจกทำไมต้องแปะทำไมไม่คุยกันเลยอ่ะ
พี่ว่ามันดูสวีทดีแล้วมันดูแบบว่าพี่ว่ามันดีกว่าแบบมาส่งไลน์กันนะ
ไอ้นี่ อ่า
อะไรเงี้ยแบบถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนอย่างเงี้ยเวลาคนเราแบบแฟนกันเงี้ยจะเขียนจดหมายมันดูคลาสสิก
จับต้องได้ เขียนจดหมาย
แปะไว้หน้ากระจกบ้างบางทีปิดประตูแล้วก็สอดเข้าไปอะไรเงี้ยเขาอ่านเงี้ยมันแล้วเขาอ่านแล้วรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรกุ๊กกิ๊ก
เวลาดึกๆนะตี 2ตี 3นะเสียงเลยว่าก็แค่ก็แค่มานั่งเช็คโทรศัพท์
พี่นุ้ยเช็คทำไม เช็คหาอะไรเช็คหาอะไรเล่ามาเช็คหาอะไร
เพื่อความสบายใจหรืออะไร
เธอเขามีอะไรปิดบังเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ารู้แล้วจะรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกไม่ดีอ่ะ
อืมมีปัญหานะ
ไม่รู้ดีกว่าไหม
อืม
เป็นบ้าแล้วคนผีขึ้นมา
แล้วพี่ตั๊กก็รู้เรื่องทุกทีเหรอเวลาเขาเช็คอ่ะ
ฮะ
ได้ยินเสียงก๊อบแก๊ก
แล้วพี่ตั๊กก็รู้เรื่องเหรอ
พี่เป็นคนหูไว
แต่พี่ก็แกล้งเป็นหลับไม่รู้เรื่อง
ล่าสุดคือพี่แหม่มเกิดเหตุการณ์ที่แบบขโมยขึ้นบ้านไงแล้วตอนนั้นพี่นอนแล้วประมาณสักตี
กี่โมง
2แล้ว
ไง
อยู่ดีแบบว่าหนูลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำมาตี 2 แล้วดีนึกถึงพี่แหม่มขึ้นมา
นึกถึงพี่แหม่มไง
จริงเหรอ
ปุ๊บเลย จริงๆหนูก็อุ้ยตายละ
เสียงอะไร
แจรถเราไว้ข้างล่าง
เริ่มเดินดูเริ่มเดินดู
กระเป๋าตัง กระเป๋าตังก็ไว้อีกห้องนึงทำไมเราไม่เอามาไว้ในห้องนอนวะหนูก็ลงไปหยิบกุญแจรถแล้วก็กระเป๋าตังเอามา
แสดงว่าเร็วๆนี้
เอามาไว้ในห้องนอน
ไว้ในห้องนอนเอามาไว้ในห้องนอน อีนี่ ตื่นมารู้สึกตื่นมาหาว่าหนูลุกไปแอบโทรศัพท์
หมดเลยเล่าหมดเลย
โอ้ หมดเลย
ไม่หรอกไอตอนที่เดินขึ้นมาผมไม่เห็นกระเป๋าไง
คิดว่าถือโทรศัพท์
ผมนึกเสียงโยนดังตุ๊บเสียงโยนดังตุ๊บเหมือนโยนโทรศัพท์อะไรเงี้ย
มันมืดอ่ะ
ผมได้ยินเสียงเหมือนโยนโทรศัพท์ดังตุ๊บ
ถ้าเขาแอบเขาจะโยนทำไมล่ะเขาต้องแอบ
ก็ไม่เป็นไรพี่ขอโทษแล้วกัน
ไม่เป็นไรพี่ตั๊กแต่พี่ตั๊กจงรู้ไว้นะ ในโลกนี้สามีแบบนี้ไม่มี
โอ้ยหายากมาก
จริงๆเพราะฉะนั้นคุณได้คนที่เขารักคุณจริง
พี่เหมือนถูกหวยอ่ะ
ค่ะ
ๆเวลาแต่งงานนะคะสาวๆนะคะดูปากน้าชานะคะ ให้เลือกคนที่เขารักเรามากกว่าเรารักเขา
โอ้นี่ถูกต้องอันนี้เห็นด้วยจริง
เพราะฉะนั้น
ฟังไว้ฟังไว้
ๆเห็นว่าทั้งคู่ตลกตลกแบบนี้ใช่ไหมคะเวลาทะเลาะกันเนี่ยรุนแรงมากเลยนะถึงขั้นจะเลิกกันเลยอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยคำพูดว่าเลิกกันไหม
โอ้เจ็บจี๊ดนะ
ห้ามพูดนะห้ามพูดนะ
เลิกกันไหมเลิกกันไหมเนี่ยมันเหมือนติดปาก
ใครพูดบ่อยกว่ากัน
พี่ไม่เคยพูด
ผมไม่เคยพูด
พี่พูด
จะไม่
ผมไม่บอก
บ่อย
เคยพูด
เป็นอะไรเนี่ยฮะทำไมอ่ะไม่ต้องเลิกกันนะเลิกกันไหมเลิกกันไหม
ยังไงนะงงอ่ะ
อันนี้ในเรื่องใช่ไหมอ๋อ
เล่นให้เขาดู
ตกใจหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันตายแล้ว
เดี๋ยว
งงเลย
ได้ว่า
เฮ้ยมันโมโหแล้วพี่บอกไม่เคยพู นึกว่าโมโหแล้ว
ครั้งสองครั้งไม่เป็นไรพี่พอพูดบ่อยๆเขาเริ่มไม่ชอบกับคำนี้เลยบอกทำไมต้องชวนเลิกทะเลาะกันทีไรทำไมต้องชวนเลิกตั๊กไม่เคยพูดคำนี้กับพี่นุ้ยเลยนะเรารู้สึกไม่ดีเลยพี่กลัวแบบว่าเฮ้ยมันเป็นตามปากอะไรเงี้ยต่อไปนี้เราก็ไม่พูดเราก็จะไม่พูดว่าเลิกกันไหมเลิกไหมหาเหตุผลคุยกันดีกว่า
พี่เคยบอกกันแล้วว่าเฮ้ยพ่อแม่นึกภาพวันที่เราเลิกกันไม่ออกอ่ะ
เนี่ยคำนี้ผม
นี่ซึ้งมาพี่
ทะเลาะกันนะปุ๊บนอนมีความสุขมากเลยแต่พอมาอีกวันหนึ่งเริ่มทะเลาะอีกแล้วเพื่อจะอยากได้ยินคำนี้อีก
แล้วเวลาทะเลาะกันเวลาที่มันทะเลาะกันรุนแรงแล้ววิธีปรับความเข้าใจกันให้มันกลับมาหวานชื่นอีกที
เหมือนเดิม
ทำยังไง
บางทีทะเลาะกันปุ๊บปุ๊บสักพักหนึ่งปล่อยนิ่งไว้แป๊บเดียวเท่านั้นเองอะไรบรรยากาศเงียบหมดทุกอย่างปุ๊บก็จะจับมือมากลุ่มแล้วก็บอกพ่อขอโทษนะขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆเลยขอเวลาพ่อหน่อยขอเวลาให้ปรับตัวนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นเองนะไม่มีอะไรรักแม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือแบบว่าหนูจะไม่แบบไม่ทะเลาะกันนานอ่ะจะไม่ทะเลาะกันนานจะไม่ให้ปล่อยข้ามคืนและกฎก็คือว่าเราทะเลาะกันห้ามใครออกจากบ้าน
ผมคิดว่านะอย่าอยู่กันแบบผัวเมียอยู่กันแบบเพื่อนที่คุยกันรู้เรื่องแล้วมันจะมีความสุขเนี่ยผมคิดอย่างนี้
อ่ะเรื่องความเป็นสามีภรรยานะคะก็ผ่านไปละตอนนี้มีเรื่องใหม่อีกเรื่องหนึ่งคือน้องภูเริ่มเข้าเป็นวัยรุ่นใช่ไหมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่ตั๊กพี่นุ้ยกันต่อนะคะว่ามีวิธีรับมือยังไงนะคะกับลูกเป็นวัยรุ่นค่ะ
อ้าวเพิ่มมาอีกหนึ่งหน่อพี่ภูสวัสดีค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะ
ชื่อภูสิทธิ์ครับอายุ 11 ปีครับ
วันนี้เอาบราวนี่มาฝาก
นี่น้องภูทำเองเหรอจ๊ะ
ฝีมือของเขาทำเองนะใครสอนนะลูก
ก็ดูในเว็บไซต์มาครับ
เหมือนใครอะเหมือนพี่ตั๊กหรือพี่นุ้ยอะที่เขา
โอ้พี่สองคนไม่ท
ำจริงเหรอพ่อแม่ไม่มีใครทำเลยเหรอ
เคยทำให้แม่
ต้องชิมต้อง
ไม่ไอทำเนี่ยไม่เท่าไหร่นะคุณผู้ชมเขาดูจาก YouTube เด็กๆเดี๋ยวนี้เขาก็จะใช้วิธีนี้กันแต่สำหรับน้องภูนี่คือเขาทำแล้วเขาก็ถ่าย YouTube ของเขาเองด้วยเอามาดูสิน้องภู
Need a frosting for your brownie? This recipe may be the right one for you. Butter, cocoa powder, honey, vanilla extract, confectioner's sugar. I'm gonna use this frosting on my next recipe. Stay tuned. The best brownies. Are you a brownie lover? You're gonna love this thing. Melted butter, sugar, eggs, vanilla extract, cocoa powder, flour, salt, and baking powder. Brush your pan, put it in, put it in the oven. Spread with some frosting from my last recipe. Freeze for an hour. You're gonna love this thing.
เราน้องภูถ่ายเองเหรอตั้งกล้องยังไงอะทำไม
ก็ใช้ขากล้องครับ
ไม่มีใครช่วยเหรอคุณพ่อคุณแม่
ตัดเองถ่ายเองตัด
ก็เอาไปตัด
ไม่ทันแล้วคุณ
นี่เราก็ไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมาให้เขา
อ๋อเหรอพอรู้ว่าเขาชอบใช่ไหม
รู้ว่าเขาชอบทำเราจะอยากดูด้วยว่าเขาทำเป็นจริงๆหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่สารพิษลงไปนะครับ
นี่คุณแม่เขาบอกว่าภูทำอร่อยมากนะ
คุณพ่อเคยกินหรือเปล่าพ่อเคยกิน
เคยแล้วก็ถึงบอกว่าเอ้ยภูทำไมทำอร่อยอย่างเงี้ย เราแบบว่าที่เสียค่าอุปกรณ์อะไรไปอ่ะไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยพอรู้เลยว่าเขาเริ่มทำตรงนี้ได้ปั๊บเนี่ยต่อไปเนี่ยมันจะต่อยอดไปอีก ก็เลยบอกว่าภูงั้นภูลองทำอย่างอื่นอีกสิลูกลองไปดูซิอะไรที่เอาสูตรของเขามาแล้วมาลองทำให้ดู นอกจากขนมแล้วเนี่ยก็ยังอยากให้ทำพวกสปาเกตตี้อะไรพวกนี้
น้องภู
สมัยนี้เก่งนะคะ
ทำรายการมาแข่งกับครัวแล้วแต่คิด
น้องภูเขาอธิบายเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
ภาษาอังกฤษเก่งมาก
ภาษาอังกฤษเก่งเลย
ลองคุยภาษาอังกฤษกับพี่วุ้นหน่อย
ชมพี่เซ่ว่าสวยจัง
ให้นางเขาชม
ชม
Hello.
Hi. Nice to meet you.
You are so beautiful.
Oh, thank you. Do you want my number?
Will you give it to me?
Maybe. Do you have girlfriend?
I don't want to tell you.
ไงล่ะไงล่ะ
So, do you have boyfriend?
I have a husband. บอกเพื่อนๆทางบ้านหน่อยว่าแบบเราฝึกฝนยังไงฝึกมาจากไหน
ก็แบบว่าก็ฝึกพูดนะครับ ก็ดู YouTube ดูวิดีโออะไรเงี้ยผมก็ดูเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยครับ
ช่วงนี้เขากำลังโตเป็นวัยรุ่น
ครับ
มีวิธีรับมือกับช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้เขายังไง
กับพี่นุ้ยจะบอกกับลูกเสมอว่าเราห้ามมีความลับต่อกันนะลูกนะ
ครับ
ผู้มีอะไรมาปรึกษาพ่อกับแม่ได้ทุกเรื่องพ่อกับแม่จะไม่ดุไม่ว่าเราจะคุยกันด้วยเหตุผลตอนนั้นก็กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ดีๆเนี่ยไอ้เจนนี่เขาก็อยู่เขาก็พุ่งขึ้นมาบอกว่าเออแม่ครับ ผมเริ่มมีอสุจิแล้วนะ แล้วภูรับปากกับแม่ว่าภูจะใช้ตอนที่แบบว่าภูโตแล้วภูถึงจะใช้อะไรเงี้ยแล้วภูว่าภูจะมีเป็นคบเป็นแฟนไปก่อนแต่ยังไม่ใช้
ใช่ป่ะ ทีนี้เราก็พอใจสบายใจอยู่อย่างว่าลูกไม่ได้ไปเกเรอะไรที่ไหน อยากจะทำอาหารอยากจะทำขนมเราก็ซื้ออุปกรณ์ให้อยากจะทำอะไรเราก็ดูแลให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ค่ำลงมาเรายิ่งสบายใจใหญ่เลยพอประมาณ 2 ทุ่มเข้าห้องนอนนั่งทาเล็บสบายใจ
ในฐานะที่น้องภูเนี่ยตอนนี้กำลังเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งอยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้าใจอะไรในตัวเราบ้าง
ก็ต้องเข้าใจว่าแบบผมอยากมีเพื่อนบ้างนะอะไรทำนองเนี้ยไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยห้ามคุยกับเพื่อนนะอะไรทำนองเนี้ย
ใช่ใช่
ก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักเพื่อนด้วยเนาะแล้วหลังจากนั้นก็จะได้ปล่อยคุยกันมาเที่ยวที่บ้านได้
โอเคปะล่ะเนี่ยอย่างที่พี่วุ้นบอกเนาะ
ชวนเพื่อนมาทำขนมก็ได้หนูทำขนมให้เพื่อนกิน
ใช่ใช่จริงๆก็กะจะชวนมาช่วยนะครับแต่ว่าเพื่อนไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้
โอ้เพื่อน busy เพราะว่าต้องตรวจตลาดหลักทรัพย์ เพราะกำลังดูหุ้นอยู่กำลังดูหุ้นอยู่เพื่อนก็ต้องอยู่บนคีย์บอร์ดด้วยต้องใช้สมาธิสูงมาก
เรียกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆครอบครัวหนึ่งวันนี้ต้องขอบคุณทั้งพี่ตั๊กพี่นุ้ยแล้วก็น้องภูนะคะ
ขอบคุณขอบคุณมากเลยค่ะ พี่นุ้ยสบายใจได้นะภรรยาอยู่ที่นี่
จ้ะ
โอเค ทำตัว
เป็นเด็กดี
ชอบถ่ายรูปไหมลูก ชอบถ่ายรูปไหม
ก็ชอบเซลฟี่บ้างนะคะอยู่กับเพื่อนใน IG อะไรอย่างเงี้ยมีเซลฟี่
เซลฟี่ใช่ไหมชอบเซลฟี่เซลฟี่กับคุณแม่เลยนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ถ่ายรูปคู่กับแม่นะคะ ลง IG แล้วก็แฮชแท็กมาที่สมาคมเมียจ๋านะคะ รูปไหนจ้าจ๋าหวานโดนใจนะคะ เรามีกระเช้าของขวัญนะคะ สกอตรังนกแท้นะคะ สีเหลืองทองนะคะ ผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นมอบให้ด้วยค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาเจอกันใหม่ได้เลยนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลาเดิมแบบนี้แล้วก็ไปดูรีรันได้นะคะ ที่ช่อง 3 Family ช่อง 13 นะคะ วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนแล้วกันค่ะเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัท